เมื่อกี้นะคะ iPhone ครูเครื่องเขาร้อนนะฮะ ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ รบกวนตามเพื่อนทีนะลูกคุณหมอยงสวัสดีค่ะ รบกวนตามเพื่อนหน่อยนะคะ เมื่อกี้คลิปได้ยินจนสุดเสียงครูหรือเปล่าครูไม่แน่ใจนะคะเผอิญ iPhone ครูร้อนมากนะคะเพราะว่าทั้งไลน์ทั้งเฟซกระหน่ำเลยนะคะเขาก็เลยตัดไม่เป็นไรนะคะจักรวาล confirm อย่างแรงนะคะ ไลฟ์มา16วันนะคะยังไม่เคยถูกตัดเลย <laughs> ขอบคุณคุณหมอแล้วก็ด็อกเตอร์ทุกคนนะคะผู้มีปัญญาทุกคนนะที่เข้ามาเป็นลูกศิษย์ครูสิตาแล้วก็มาส่องสว่าง ให้กับผู้คนนะคะได้เกิดปัญญานะคะในการตื่นรู้ว่า ขนาดคนที่เขามีชีวิตที่ดีมากๆนะคะหรือว่ามีความรู้ที่ฉลาดปราดเปรื่องเป็นนักปราชญ์ของโลกนะคะยังเข้ามาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ครูจบม.6 ค่ะแต่ก็มีคุณหมอเป็นลูกศิษย์ นะมีด็อกเตอร์เป็นลูกศิษย์ นะครูก็รู้สึกว่ามันคือความภูมิใจนะฮะ สัญญาณครูเต็มเลยนะ ตอนนี้ เสียงยังชัดอยู่ไหมคะ โอเค ตอนนี้ภาพชัดเสียงชัดไหมลูก ขออภัยนะฮะ เมื่อกี้ iPhone ครูนะคะเครื่องร้อนมากเขาก็เลยตัดไปต้องขออภัยอย่างสูงเลยนะคะกับทุกคนที่กำลังแบบ เข้าความรู้สึกได้เลยนะคะ ขอบคุณจักรวาล confirm พวกเรานะคะเห็นไหมว่าวันนี้แสดงว่าจะมีลูกศิษย์ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตกันมากมายนะคะขอบคุณปัญญาชนทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นลูกศิษย์ครูสิตาแล้วคุณก็สร้างผลลัพธ์ได้อย่างยิ่งใหญ่นะคะจนทำให้ทุกคนได้รู้ว่า ครูจบแค่ม.6 นะครูอาจจะอายุน้อยกว่านะคะแต่ว่าหลายคนก็เข้ามารักและศรัทธากัน มันเป็นอย่างที่ครูอธิษฐานจิตนะคะครูอธิษฐานจิตนะคะในฐานะที่ครูจบม.6 ครูอาจจะเลือกช่วยคนที่ไม่ได้ดูวุฒิการศึกษานะคะไม่ได้ดูที่หน้าตาไม่ได้ดูที่ฐานะไม่ได้ดูที่ปัญหานะแต่ครูเลือกช่วยคนทุกคนที่เป็นคนดีอะค่ะขอให้เขาได้เจอครูสิตา แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะลูกศิษย์ที่รักมากนะคะที่เข้ามาตอกย้ำว่าสิ่งที่ครูสอนมันเอาไปใช้ได้จริงค่ะครูอธิษฐานจิตเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าลูกศิษย์ครูสิตามีแต่คนที่ไม่มีปัญญานะฮะเข้ามาเรียนรู้นะคะมีแต่คนจนคนมีปัญหา วันนี้ค่ะครูก็แค่อยากบอกว่าเฮ้ย อดีตของแต่ละคน มันไม่เหมือนกันเนาะ บางครั้งเขาอาจอยากจะเรียนต่อก็ได้แต่ครอบครัวไม่ได้มีเงินให้กับเขาและความรู้ในการสร้างชีวิตในตอนนี้กับตอนเมื่อก่อนมันไม่เหมือนกันนะคะ ครูเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนจนและมีปัญหาอย่างสุดขีดค่ะแต่ครูก็สามารถสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาได้ดังนั้น ถ้าเกิดครูเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ครูก็เชื่อว่าครูสามารถช่วยทุกคนได้นะคะไม่ว่าใครก็ตามที่ได้เจอครูคนนั้นจะเป็นคนโคตรโชคดีนะคะไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรมาขอคำเดียวของครูนะฮะในการอธิษฐานจิตของครูครูขอคนดี ครูขอคนที่เป็นคนดีเรียนรู้ได้นะคะคุณจะยากดีมีจนร่ำรวยขนาดไหนมีวุฒิการศึกษาอย่างไรขอให้เข้ามานะคะได้เจอครู ตอนที่ครูได้ยินลูกศิษย์ว่ามีแต่คนที่เรียนน้อยโปรไฟล์ต่ำๆนะคะได้เข้ามาเป็นลูกศิษย์ครูสิตาครูก็เลยอธิษฐานจิตนะคะว่าอ่ะ ขอระดับ หมอเก่งๆนะด็อกเตอร์เข้ามาเรียนรู้กับครูแล้วกันนะคะ ขอให้เป็น เก่งกว่าหมอทั่วไปอ่ะเป็นอาจารย์หมอเลยแล้วกันนะคะได้เข้ามาเรียนรู้กับครูครูก็ได้มีคุณหมอเอ่ยนะคะด็อกเตอร์เอ่ยก็เข้ามาเรียนรู้กับครูหลายคนอยู่นะคะมีทั้งเอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อนะคะ เยอะมากแล้วก็ เปลี่ยนแปลงชีวิตไป พลังของการอธิษฐานจิตมีพลานุภาพรุนแรงมากนะคะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตครูเราคงรู้ว่าครูจุดธูป16ดอกแล้วครูอธิษฐานจิตรวมถึงครูก็อธิษฐานจิตให้คนที่เข้ามาทำงานกับครูอะค่ะ มีแต่คนที่ดีมีศีลธรรมคนที่พร้อมยิ่งใหญ่นะคะส่วนคนที่เข้ามาด้วยวัตถุประสงค์อื่นเขาอาจจะได้เข้ามานะคะแต่เขาก็ต้องออกไปเพราะเขาอยู่ไม่ได้นะคะพลังของการอธิษฐานจิตมันรุนแรงจริงๆที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ เมื่อครูอธิษฐานจิตจักรวาลก็ส่งมาให้ครูนะคะแบบที่ ครูอธิษฐานนะคะครูไม่ได้รู้สึก ว่าฉันต่อไปฉันจะเลือกแต่คนที่มีวุฒิการศึกษาสูงๆเท่านั้นที่มาเป็นลูกศิษย์ครูไม่ค่ะการอธิษฐานจิตของครูเป็นการและได้ผลลัพธ์เนี่ยครู แค่รู้สึกยิ่งขอบคุณจักรวาลมากๆนะคะที่รักและส่งเสริมครูทุกอย่างมันเร็วกว่าที่คิดและมากกว่าที่ขอนะคะ ครูมีลูกศิษย์ที่เป็นคุณหมอพยาบาลเยอะมากครูมีลูกศิษย์ที่เป็นด็อกเตอร์ก็เยอะมากนะคะครูมีลูกศิษย์ที่เป็นเจ้าของกิจการก็เยอะมากนะคะครูมีลูกศิษย์ที่เป็นคนจนก็เยอะมากนะคะทุกคนครูรักเท่ากันทุกระดับประทับใจนะคะครูสารักเท่ากันนะคะครูเป็นคนตรงถึงตรงที่สุดนะคะไม่มีลำเอียงนะคะ รักทุกคนเท่ากันนะคะเพราะครูเชื่อว่าคนเรา สิ่งที่มันแพงมากกว่าเงินทองนะคะมันคือโอกาสนะคะคนเรามีสิทธิ์ได้รับโอกาสที่ดีในชีวิตได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอนุญาตตัวเองเปลี่ยนจริงๆแบบที่ครูบอกจริงๆเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมายิ่งใหญ่ได้เหมือนครูนะคะขอบคุณทุกคนนะที่เราได้เจอกันขอบคุณจริงๆจากหัวใจฮะ โอเคเดี๋ยววันนี้ครูจะให้เรานั่งสมาธินะคะ แบบเงียบๆเราจะฝึกการนั่งสมาธิแบบเงียบๆดูซิว่าเสียงนกเสียงกาเสียงรถเสียงคนเดินผ่านเนี่ยเราสามารถที่จะอยู่กับ ตัวเองได้ไหมอยู่กับลมหายใจของเราได้ไหมแบบ489นะคะอ่ะวันนี้เลยเวลามานานนะ เราตั้งสติอมยิ้มมีความสุขนั่งสมาธิกันลูก วันนี้เราฝึกการนั่งสมาธินะคะแบบเงียบๆนะคะครูเชื่อว่าหลายคนนะคะคงจะ ได้ยินเสียงนะคะของลมหายใจหรือจังหวะการนับของตัวเราเองนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าสตินะคะถ้าเราเจริญสติเนี่ยเราจะไม่ฟุ้งเลยบางครั้งการนั่งเงียบๆเนี่ยก็ทำให้เราได้ดึงสติตัวเราขึ้นมาเช็คเช่นเดียวกันนะคะอย่าลืมแบ่งบุญนะคะให้กับตัวเราและทุกสรรพสิ่งนะ บุญเริ่มต้นที่เรานะคะรู้สึกถึงพลังในตัวเราที่เราปิติสุขเหลือเกินนะคะแล้วแผ่ขยายความปิติสุขนั้นไปครอบคลุมนะคะในบริเวณที่เรานั่งบ้านของเรานะขยายไปจังหวัดเรา ยันทั่วโลกเลยนะคะรู้สึกสงบนิ่งเบาสบายโอ้วันนี้ดีจังเลยนะคะสติเราไม่ฟุ้งเลยนะคะ ครูเชื่อว่าทุกคนจะมีความสุขกับการได้ปฏิบัติร่วมกันกับครูในวันนี้นะคะขอผลบุญนะคะส่งผลให้กับพวกเราสำเร็จง่ายๆสบายๆจะนั่งมีเพลงหรือนั่งไม่มีเพลงนะคะมันก็อยู่ที่เราตั้งจิตตั้งใจหรือเปล่านะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ Good Day นะคะเป็นวันที่ดีๆของพวกเราทุกคนอีกหนึ่งวันนะคะเดินทางสายบวกตลอดชีวิตนะคะชีวิตเราสั้นเกินกว่าที่เราจะไปเสียเวลาเรื่องลบๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะสวัสดีจ้ะ รักนะ